จะเลือกใครดีน้าระหว่างมีแฟนเป็นคนกับมีแฟนเป็นผีกระสือ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มีแฟนเป็นคนเสื้อผ้า
เธอซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เราหน่อยสิเราไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้ว เดือนนี้เธอหมดค่าเสื้อผ้าไปเยอะแล้วนะ ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละเธอ
มีแฟนเป็นผีกระสือเสื้อผ้า
อยากได้เสื้อผ้าไหมเดี๋ยวเราซื้อให้
เราไม่อยากได้เสื้อผ้าหรอก เรามีแต่หัวกับไส้ เก็บเงินไปซื้อไก่ดิบให้เรากินก็พอ
มีแฟนเป็นคนถ่ายรูป
ตัวเองถ่ายรูปให้เขาหน่อยสิเอาสวยๆนะ 1 2 3 1ไหนขอเช็ครูปสิ ตัวเองมันไม่สวยถ่ายไหม
มีแฟนเป็นผีกระสือถ่ายรูป
เธอถ่ายรูปไหมเดี๋ยวเราถ่ายให้
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวโซเชียลแตกตื่น เดี๋ยวคนก็แห่มาขอหวยกับเราพอดี
มีแฟนเป็นคนเวลาชักโครกตัน
ชักโครกกดไม่ลงทำไงดีอ่ะไอ้ก้อนเหลืองๆมันยังค้างอยู่เลย
อีสกปรก มีแฟนเป็นผีกระสือเวลาชักโครกตัน
ชักโครกกดไม่ลงทำไงดีเราทำธุระค้างไว้
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจัดการเอง ของปฏิกูลของโสโครกของโปรดเราอยู่แล้ว
มีแฟนเป็นคนเวลาไฟดับ
เฮ้ยไฟดับอุ้ยน่ากลัวจังเลยเราไม่ชอบความมืดรีบไปตามคนมาช่วยเร็ว
มีแฟนเป็นผีกระสือเวลาไฟดับ
เฮ้ยไฟดับ
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราจะเป็นแสงไฟให้เธอเอง
มีแฟนเป็นคนเวลาโดนปล้น
เฮ้ยมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดอย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ผมกลัวแล้ว
มีแฟนเป็นผีกระสือเวลาโดนปล้น
มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมดอย่าทำอะไรผมเลยครับพี่ผมกลัวแล้วครับ
น้อยแน่ กล้ารังแกแฟนฉันเหรอ เดี๋ยวจับกินตับให้หมดเลย
เอ้ยคุณผีกระสือผมกลัวแล้วครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว
มีแฟนเป็นคนเวลาหิวอาหาร
เธอวันนี้เราจะกินอะไรกันดีอะไรก็ได้ งั้นเราไปกินหมูกระทะไหมไม่เอาอ้วนงั้นก็กินอาหารตามสั่งแถวนี้แหละไม่เอาจำเจเบื่อแล้ว
มีแฟนเป็นผีกระสือเวลาหิวอาหาร
วันนี้เราจะกินอะไรกันดี
เราอยากกินไก่อบซอส
มีแฟนเป็นคนเวลาลืมของ
ฮัลโหลเธอช่วยเอางานมาส่งให้เราที่ออฟฟิศหน่อยสิเราลืม
อะไรเนี่ยแค่นี้ก็ลืม ทำไมต้องทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากด้วย แล้วต่อไปเราจะฝากชีวิตกับเธอไปได้ยังไง มีแฟนเป็นผีกระสือเวลาลืมของ
ฮัลโหลเธอช่วยถอดร่างเอาของมาส่งเราที่ออฟฟิศหน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวเราเอาไปให้
มีแฟนเป็นคนต้องคอยกังวลเรื่องนอกใจ
นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่ผู้ชายส่งข้อความมาจีบเธอเต็มเลยคนอื่นอ่ะแค่ขำๆแต่คนที่หัวใจฉันจดจำอ่ะคือเธอ
มีแฟนเป็นผีกระสือไม่ต้องคอยกังวลเรื่องนอกใจ
ถ้ามีคนใหม่เข้ามาเธอจะทิ้งเราไหม
ดูสภาพเราสิ คงมีแต่เธอคนเดียวแหละที่รับเราได้
มีแฟนเป็นคนติดโซเชียล
เราลงรูปใน IG ไปเป็นชาติแล้วเธอยังไม่มากดหัวใจให้เราเลยเหรอเธอไม่อยากให้คนอื่นรู้ใช่ไหมว่าเราคบกัน
มีแฟนเป็นผีกระสือไม่เล่นโซเชียล
เธออยากเล่นโซเชียลเปล่าเดี๋ยวเราสมัครให้
ไม่ต้องหรอก สมัครไปเราก็ไม่ได้เล่น มือก็ไม่ค่อยได้ใช้
มีแฟนเป็นคนของขวัญ
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญ โทรศัพท์ เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เครื่องสำอาง
มีแฟนเป็นผีกระสือของขวัญ
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญ
เราอยากกินของสดสดดิบดิบ
น้องๆ อยากมีเพื่อนเป็นคนหรือเป็นผีกระสือ คอมเมนต์มาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะคะ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ มีเพื่อนเป็นคนก่อนสอบ
โห ไม่รู้ว่าครูจะออกข้อสอบบทไหนเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย อ่านหนังสือก็ไม่ทัน จะทำยังไงดีเนี่ย เครียดไปหมดเลย นั่นนะสิ ฉันก็เครียดเหมือนกัน นี่งงไปหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะอ่านอะไรก่อน
มีเพื่อนเป็นกระสือก่อนสอบ
ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าครูจะออกข้อสอบบทไหน เฮ้ย ถ้ารู้แนวข้อสอบก็คงจะดี ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง แล้วเธอจะทำยังไงอะเดี๋ยวก็รู้ โอม วิชากระสืออำพรางตัว แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นเราแล้ว เอ ฉันว่าจะออกข้อสอบบทนี้ละกัน แล้วก็บทนี้ด้วย ลองดูซิว่านักเรียนจะทำข้อสอบได้หรือเปล่า ฉันรู้แล้วว่าครูจะออกข้อสอบบทไหนบ้าง
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อทำข้อสอบ
แกทำข้อสอบได้ไหม ตอบอะไรบ้างอะ ฉันก็ไม่รู้อะเนี่ยรอลอกโต๊ะข้างๆอยู่เนี่ย
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อทำข้อสอบ
กระสือเพื่อนรักช่วยฉันที ฉันทำข้อสอบไม่ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง นี่สินะคนที่เก่งสุดในห้อง ปีที่แล้วก็เกรด4ทุกวิชา ข้อ1กอไก่ 2คอควาย ข้อ3คอควาย ข้อ4งองู
มีเพื่อนเป็นคนของกิน
แกมากินขนมด้วยกันเร็ว โห น่ากินจังเลยอะ เดี๋ยวแกะห่อนี้ก่อนเลย
มีเพื่อนเป็นกระสือของกิน
กระสือเพื่อนรักมากินขนมเร็ว เธอก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบกินของอะไรพวกนี้ เธอกินตามสบายเลย
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อแอบกินขนม
อร่อยมากเลยเนาะ พวกเธอทำอะไรกัน กินของในห้องเรียนได้ยังไง มันผิดกฎรู้ไหม ฉันจะทำโทษพวกเธอทั้งสองคน
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อแอบกินขนม
แต่ฉันจะแอบกินขนม ไปดูต้นทางให้หน่อยสิ ถ้าครูมาแล้วบอกฉันด้วยนะ ได้เลย ครูมาแล้ว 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 นักเรียนในห้องนี้เป็นระเบียบดีมาก ไม่มีใครกินขนมในห้องเรียน ครูขอชื่นชม
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อเจอผี
หุยทำไมบรรยากาศมันวังเวงแบบนี้เนี่ย ถ้ามีผีโผล่ออกมา เราจะทำยังไงดี อย่าพูดแบบนั้นสิ เดี๋ยวก็มาจริงๆหรอก <laughs> ผี
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อเจอผี
เข้าค่ายทีไรฉันกลัวผีทุกทีเลยอะ นางตานีเฮ้ยน่ากลัวจังเลย ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ แม่นางตานีนี่เพื่อนรักของฉันเอง อย่าทำอะไรเธอเลยนะ ก็ได้ ข้าจะปล่อยสองคนนี้ไป ข้าเห็นแก่เจ้านะแม่กระสือ
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อต้องตื่นเช้า
สายแล้ว จะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย นาฬิกาก็ไม่ยอมปลุก เพื่อนก็ไม่โทรมาตาม
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อต้องตื่นเช้า
เธอตื่นได้แล้วสายแล้วรีบไปโรงเรียนเร็ว ทำไมเธอตื่นเช้าจังเลยเนี่ย ฉันยังง่วงอยู่เลย ฉันออกไปหาอะไรกินมา เพิ่งกลับบ้านนี่แหละ เลือดยังเต็มปากอยู่เลย
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อพักเที่ยง
แก เที่ยงแล้วฉันว่าเรารีบไปโรงอาหารกันเถอะเดี๋ยวคนเยอะไปไปไป
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อพักเที่ยง
พักเที่ยงแล้วงั้นเราแยกกันตรงนี้ เธอไปหาอะไรกินที่โรงอาหาร ส่วนฉันจะไปหาอะไรกินในห้องน้ำ โอเค
มีเพื่อนเป็นคนเมื่อออกกำลังกาย
แก ฉันว่าเรามาออกกำลังกายกันเถอะ เราจะได้หุ่นดีเหมือนใหม่ดาวิกา ได้เลย up and down up and down
มีเพื่อนเป็นกระสือเมื่อออกกำลังกาย
กระสือเพื่อนรัก มาออกกำลังกายกันเร็ว เชิญเธอตามสบายเลย ฉันมีแค่หัวกับไส้ ไม่รู้จะออกกำลังกายไปทำไม
มีเพื่อนเป็นคนความรัก
แก ดูพี่คนนั้นสิ ฉันแอบปลื้มเขาอะแก เขาหล่อมากเลยอะฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน แอบชอบมาตั้งนานแล้วด้วย แต่ว่าเราจะชอบผู้ชายคนเดียวกันไม่ได้นะแก
มีเพื่อนเป็นกระสือ ความรัก
แก ฉันชอบคนนั้นน่ะ แกห้ามมาชอบคนเดียวกับฉันนะ ผีกระสืออย่างฉันต้องคู่กับกระหังเท่านั้น ฉะนั้นแกไม่ต้องกลัวว่ามิตรภาพของเราจะมีเรื่องราวความรักสามเศร้าเข้ามาแทรกแซง